นี่เป็นอีกงานหนึ่งของคุณสุรศรีผาธรรมนะครับแต่ว่าให้คุณสุพงษ์ผาธรรมนั้นเป็นผู้กำกับ หนังชื่อเรื่องว่าหมอบ้านนอกนะครับ ฉายครั้งแรกเมื่อวันที่ สิบสาม เดือนเมษายน ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด ที่ โรงหนังเพชรรามาเพชรเอ็มไพร์พาราไดซ์แล้วก็โรงหนังฮอลิเดย์ครับ สถานที่ถ่ายทำหนังหลักๆมีสองที่นะครับที่อำเภอท่าตูมจังหวัดสุรินทร์นะครับกับที่ เขาพนมรุ้งจังหวัดบุรีรัมย์นะครับวันนี้ผมพยายามจะคัดเอาเฉพาะที่ คนที่ดูเห็นแล้วรู้ว่าเป็นที่ไหนนะครับส่วนที่เป็นในป่าจริงๆในเขาจริงๆดูยังไงก็ ดูยากก็เก็บเอาไว้ก่อนนะครับ ตรงนี้น่าจะเป็นที่ ตัว บ้านกะโพเพราะว่าเขาไปปักหลักถ่ายที่ บ้านกะโพที่มีช้างนะครับ กะโพเป็น บ้านที่เลี้ยงช้างเรียกว่าเป็นหมู่บ้านช้างของจังหวัดสุรินทร์นะครับ คุณปิยะนี่เป็นหมอนะครับเป็นหมอเสนารักษ์ แต่ว่าไม่ได้เป็นแพทย์ปริญญานะครับที่จะรักษาคนได้ทั่วไป ความที่มีความรู้เกี่ยวกับหมอนิดๆหน่อยๆนะครับก็เลยใช้วิธีเรียนรู้เองแล้วก็หาหยุกหายาไปรักษาชาวบ้านเพราะว่าหมู่บ้านที่ตัวเองอยู่นั้นไม่มีหมอไม่มีแพทย์ปริญญามานะครับ ทีนี้วันนี้แพทย์ปริญญาก็มาแล้วนะครับคุณจรุณีเป็นหมอปริญญา ตรงนี้แหละครับที่บอกว่าถ่ายทำที่บ้านกะโพอำเภอท่าตูมจังหวัดสุรินทร์ หมู่บ้านที่ เลี้ยงช้างแล้วก็มีช้างเดินเพ่นพ่านนะครับเหมือนกับ เป็นสมาชิกหนึ่งของ คนในหมู่บ้านนะครับ คนที่บ้านกะโพเห็นช้างเดินนี้ก็เฉยๆเพราะเห็นมาตั้งแต่เกิด แต่ถ้าเป็นเราไปเที่ยวนี่เห็นที่หนึ่งเราสะดุ้งครับโอ้โหช้างเดินผ่านกับคนนะครับ วันนี้ก็หมอจรุณีนี่ก็ก็จะมาเปิด ออกพื้นที่นะครับเป็นหมอที่จบมาจากกรุงเทพ เพื่อที่จะหาทางปราบหมอเถื่อนนะครับเอาตำรวจมาด้วยนะครับ นี่ แสงเดือนนะครับ เล่นเป็นน้องสาวของคุณปิยะนะครับ ก็ชาวบ้านนั้นไม่อยาก รักษาจากหมอจริงเพราะว่าบางทีสื่อสารกันลำบากก็ชอบหมอเถื่อน นะครับชอบหมอที่อยู่ใกล้มือนะครับ แต่กว่าจะรู้ว่า หมอเถื่อนนั้นเป็นคนดีหรือเปล่านี่ต้องดูหนังจนจบนะครับ นี่คุณตะวันบรรเจิดนะครับเป็นนายตำรวจ ทีนี้ก็มาดูฉากที่ เป็น โลเคชั่นเกี่ยวกับการนั่งช้างนะครับ ในช่วงที่เริ่ม รู้ว่า คุณปิยะนั้นเป็นหมอแล้วก็เป็นหมอเหมือนหมอพื้นบ้านที่พัฒนาตัวเองขึ้นมานะครับคุณจรุณีก็ แอบสนับสนุนนะครับก็ทำเป็นคลินิกเคลื่อนที่ของโรงพยาบาล เอาไว้ที่บนเขา ผู้ที่ติดตามไปถ่ายทำบอกว่าโอ้ไปไกลมากนะครับไปถึงเขาพนมรุ้งก็มี แล้วก็ไปลำบากอยู่ที่หมู่บ้านกะโพ นี่คือภาพเมื่อสี่สิบปีที่แล้วนะครับค่อนข้างจะเก่าหน่อยเพราะว่าเป็นภาพที่มาจากเทปวิดีโอ ซึ่งโอ้โหมันเริ่มจืดจางแต่ว่าไม่มีภาพที่ดีกว่านี้นะครับหนังเรื่องนี้ยังไม่เคยออก จำหน่ายนะครับไม่เคยออกเป็นแผ่น วี ซี ดี แล้วก็ ดี วี ดี วันนี้ผมรวมๆภาพที่ เกี่ยวข้องกับตัวปราสาทหินนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะไป ที่ปราสาทหินพนมรุ้งนะครับใน ฉากอีกฉากหนึ่ง แต่ว่าวันนี้ดู นี่ครับดูนั่งช้าง ตัวปราสาทแต่ละที่นี่บางทีผมดูเองผมก็ยังงงนะครับว่า เขาไปถ่ายที่ไหนเพราะที่สุรินทร์นั้นปราสาทก็เยอะนะครับ แต่ว่าในเบื้องหลังการถ่ายทำนี่เขาใช้คำว่าถ่ายทำที่ เขาพนมรุ้ง ที่มีปราสาทเดี๋ยวผมจะพาไปดู ในฉาก ช่วงท้ายนะครับ ก็ยังเป็นหนังอีกเรื่องหนึ่งนะครับที่ผู้กำกับคนอีสานคุณสุรศรีผาธรรมนั้นเป็นผู้ที่อยู่เบื้องหลัง ให้คุณสุพงษ์ผาธรรมเป็นผู้กำกับการแสดงแต่จริงๆมันก็เหมือน คุณสุรศรีผาธรรมเป็นคนทำนั่นแหละครับจากครูบ้านนอกอันนี้ก็เป็นหมอบ้านนอกนะครับ มาดูฉากนี้ครับนี่ครับเป็น ปราสาทหินนะครับ ตอนที่ยังไม่ บูรณะนะครับเมื่อสี่สิบปีที่แล้ว สองคนนี้ก็จะ คนหนึ่งเป็นหมอปริญญาอีกคนหนึ่งเป็นเรียกว่าเป็น แพทย์ที่มีภูมิปัญญาทางชาวบ้าน ไม่ใช่ไม่ใช่ว่ารักษาสุ่มสี่สุ่มห้านะครับก็ แอบเรียนด้วยแต่ว่าไม่มีใบนะครับตอนจบหนังเขาก็ทำดีนะครับทำให้ คุณปิยะนั้นได้ รับรับรองว่าเป็นแพทย์ เป็นหมอหมอหมอภูมิปัญญาอะไรอย่างนี้นะครับ ก็จะบอกว่าใครที่ยังไม่เคยดูก็หาดูก็บอกยากเพราะว่า เออมันไม่มีมันมีแต่วิดีโอแบบนี้แหละครับแต่ว่าไม่มีลงไว้ใน YouTube ครับ มาดูฉากนี้ครับ ฉากนี้เป็นฉากที่คุณสุรศรี แทรกฉากเพลงเข้าไป ซึ่ง เห็นไหมครับมีช้างมาอยู่ในฉาก เบื้องหลังก็เป็นปราสาทหินนะครับก็คือ ปราสาทหินพนมรุ้งนี่แหละครับ แล้วชุดเขียวๆที่เต้นอยู่นี้นะครับ ถ้าคนอีสาน สามจังหวัดคนอีสานก็คือสุรินทร์บุรีรัมย์ศรีสะเกษเห็นแล้วจะรู้นะครับว่าเป็นการแสดง เรียกว่าอะไรนะครับแต่ถ้าจังหวัดอื่นนี่ ถ้าไม่เรียกว่าถ้าไม่ศึกษาจริงๆนะครับถ้าไม่สนใจจริงๆก็จะไม่รู้แต่คงจะเดาออกนะครับว่าเอ๊ะแต่งตัวเหมือน ตั๊กแตนเห็นไหมครับมีทำมือทำไม้จีบมือเหมือนตั๊กแตนนะครับ ก็คือ ที่จังหวัดสุรินทร์นะครับเขาจะมี การเล่นพื้นเมือง แบบนี้นะครับ ครับก็คือถ้าเรียกเป็น ภาษาไทยเขาเรียกว่ารำ ตั๊กแตน นะครับ ถ้าเรียกเป็นภาษา พื้นบ้านคนสุรินทร์นี่ วง วงดนตรีโบราณวงกันตรึมนะครับน่าจะจากดงมันนะครับที่มาร่วมแสดง ในฉากนี้ ภาษาเขมรพื้นเมืองนี่คุณดูนะครับ กับคุณอะไรที่อยู่ชวนชื่นนั่นแหละครับ ภาษาเขมรเรียกว่าอะไรภาษาพื้นเมืองคนสุรินทร์ตอนนี้พูดเขมรไม่ได้เดี๋ยวเขมรจะมีปัญหา คนสุรินทร์ก็มีภาษาพูดพื้นเมืองที่ เป็นเอกลักษณ์นะครับสุรินทร์บุรีรัมย์ศรีสะเกษนี่จะเป็น มีภาษาเป็นเอกลักษณ์ เขาเรียกการเล่นเล่นแบบนี้การรำแบบนี้ว่ารำกระโนบติ่งตองนะครับ กระโนบติ่งตองบางคนก็ออกเป็นกระโหนบติ่งตองแล้วแต่จะออกเสียงนะครับ ผมเองเคยมีโอกาสไป รำแบบนี้อยู่ครั้งหนึ่งนะครับในงาน ในงานช้างงานประจำปีของจังหวัดสุรินทร์นะครับช่วงที่เรียนมศหนึ่ง นักเรียนชั้นมศหนึ่งทุกคนนะครับที่จะต้องไปรำในงานช้างที่สุรินทร์ก็แต่งชุดอย่างนี้แหละครับก็เรียกว่ารำกระโนบติ่งตอง วันนี้ก็มาอยู่ในหนังเรื่องหมอบ้านนอกของคุณสุรศรีผาธรรมนะครับน่าจะมีเรื่องนี้เรื่องเดียวแหละครับที่ถ่ายทำเอาไว้